สวัสดีครับพี่ๆผมรัฐสยามนะครับ วันนี้ผมมีพระกุอยุธยามาแนะนำนะครับ เป็น พระสิบชาติกุวัดกระชายนะครับ ก็มีชื่อเสียงนะครับ โด่งดังครับในเรื่องของความเหนียวเนาะ พุทธคุณต่างๆนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของพระ พิมพ์นะครับของกุวัดกระชายเนาะว่ามีพิมพ์อะไรบ้างจำแนกยังไง เอาไว้เป็นแนวทางให้พี่ๆศึกษาหรือสะสมกันนะครับ ก็พระสิบชาตินะครับก็จะเป็นพระแผง10องค์เนาะก็จะประกอบด้วยนะครับประกอบด้วยพิมพ์ มารวิชัยกับพิมพ์สมาธินะครับ ทั้งสองพิมพ์นี้ผมเคยผ่านมือมาเนาะ เท่าที่ได้ยินมานะครับ ก็พิมพ์สมาธิเนี่ยจะเป็นพิมพ์ที่เหนียวนะครับ เป็นพระสายเหนียว หรือ พุทธคุณจะเด่นไปทางนั้นนะครับ ก็คือจากประสบการณ์คือมีพี่ๆที่เช่าไปเขามาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ส่วนมารวิชัยนี่ก็ออกจะเมตตานิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำพิมพ์ให้ดูคร่าวๆเนาะก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูว่าพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่แตกต่างกันยังไงนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นพระที่มีขนาดที่ใหญ่นะครับ ก็ตามพิมพ์เล็กก็จะมีขนาดที่เล็กเนี่ยขนาดก็จะเป็นประมาณ2เท่าของกันนะครับ เดี๋ยวเราดูคร่าวๆเนาะ วันนี้ผมมี พระกุวัดกระชายหลากหลายพิมพ์มาให้ ได้ดูกันนะครับ เบื้องต้นเลยวันนี้ แนะนำองค์นี้ นะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าพระสิบชาตินะครับ เป็นพิมพ์เสียนโตเนาะ เป็นพิมพ์เสียนโตนะครับ นี่เป็นพิมพ์มารและวิชัยเขาในหมู่นักสะสมเขาเรียกว่า มารและวิชัยเล็กเสียนโตนะครับเนาะองค์นี้ก็เป็นพระที่สวยนะครับ มีหน้าตาเนาะนี่ เนี่ยครับ องค์นี้จะมี ไม่ใช่กระเทาะนะครับอันนี้ไม่ใช่กระเทาะนะ จริงๆก็เป็นพระที่เขาเรียกว่าอ้าครับเป็นเนื้ออ้า แล้วก็เจ้าของเดิมเขาหยอดกาวไว้เพื่อป้องกันการชำรุดนะครับก็จะอาประมาณนี้ พระสิบชาติมักจะเจอนะครับ เป็นโพรงเป็นอะไรเงี้ย จริงๆก็เป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับเนาะว่าถ้าเราปล่อยให้อ้าอย่างเงี้ย คือในอนาคตก็มีโอกาสชำรุดถ้าชำรุดก็งี้เลยก็เป็นโอกาสเป็นไปได้ก็จะทำให้ความสวยงามเนี่ยอะไรลดลงนะครับ องค์นี้ถ้าเราดูดีๆนะจะเป็นการลักษณะของการ ลงรักนะครับ ลงรักจางๆเนี่ย เราจะเห็นบนองค์พระนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น องค์ที่1เนาะที่แนะนำกันเขาเรียกว่า มารละวิชัยเล็กเสียนโตนะครับ ลักษณะก็เสียนโตน่ารักเหมือนตุ๊กตาเนาะ ต่อมานะครับ เราดูมารวิชัยเล็กไปแล้วเนาะเดี๋ยวผม แนะนำนี่นะครับเขาเรียกว่า พระสิบชาตินะครับเป็นพิมพ์สมาธิบ้าง องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์สมาธิพิมพ์ A นะครับก็องค์นี้เป็นพระที่ลงรักทองนะครับเดิมๆจากกุเนาะนี่ เนี่ยทองเดิมเป็นทองอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า นักเล่นรุ่นเก่าเขาเรียกว่าทองสีดอกบวบนะครับนี่ ลงรักปิดทองนะเดิมนะ เนี่ยครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับดู ด้านหลังเนาะจะมีเม็ดกรวด นะครับนูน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 เนี่ย เขาเรียกว่าแร่ลอยเนาะ เนี่ยแร่ลอยลอยเนี่ยก็คือเกิดจากการ เซตตัวนะครับระหว่างเนื้อดินกับกรวดเนาะดินมัน หดก็ทำให้กรวดเนี่ยนูนนูนขึ้นมาซึ่งลักษณะแบบนี้ต้อง เขาเรียกว่าใช้เวลาในการเกิดนะครับนี่ อันนี้คือว่านเนาะนี่หลุดออกไปจริงๆจะเป็นสีขาวๆบ้างอะไรบ้างเขาว่าโดนเผานะครับแล้วก็ พระผ่านกาลเวลาเนาะ 400-500 ปีก็หลุดค่อยๆหลุดออกไปก็เป็นข้อให้เราพิจารณาแทเกได้นะครับอย่างองค์เนี้ย พระเขาทำลักล่อนเนาะเวลาลักล่อนเนี่ย ลักล่อนออกเนี่ยแล้วก็ได้เห็นธรรมชาติด้านในไม่ว่าจะเป็นขี้ฝุ่นอย่างเงี้ย ที่ติดตามองค์พระเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเขาต้องใช้เวลาในการเกิดนะครับ ถ้าเราพยายามทำ คือลักษณะอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลา 30-40 ปี หรือว่าจะเป็น100 ปีคือในการค่อยๆทับถมเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าของเก๊ทำไม่ได้นะครับถ้าทำได้ก็ ไม่ได้ครับเพราะของเก๊มันไม่สามารถย้อนเวลาได้ไม่สามารถเร่งเวลาได้เขาเรียกว่าธรรมชาติที่อยู่บนผิวพระนะครับ ก็เป็นข้อพิจารณาแฮเกได้อีกข้อหนึ่งเนาะ ก็ผ่านไป2องค์นะครับแล้ว กับพิมพ์มารวิชัยเล็กเนาะ กับพิมพ์ สมาธิเล็กนะครับต่อมาอยากจะแนะนำสมาธิเล็กอีกสักองค์หนึ่งนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สมาธิเล็กพิมพ์สังคติกลับนะครับก็ ดูยังไงนะครับก็สังคติปกติพระทั่วไปเนี่ยสังคติจะต้องพาดมาฝั่งขวามือเราเนาะ นะครับองค์เนี้ยจะเป็นพาดมาซ้ายมือนะครับซึ่งจะแตกต่างครับ อย่างองค์เนี้ย นะครับเขาจะพาดมาด้านขวามือนะครับ องค์นี้พาดซ้ายเขาก็เรียกกันว่าพิมพ์สังคติกลับนะครับ ก็เป็นพระพิมพ์หายากของกุนี้นะครับเนาะนี่ พระเนื้อนี้มักจะมีเนื้อที่หยาบนิดนึงนะครับพิมพ์นี้แต่เนื้ออย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ย ก็เป็นพระสิบชาติที่ มีขึ้นหลายกุเนาะอยากให้ดูตรงนี้นะครับนี่ เขาเรียกว่าชั้นเนื้อนะครับเนี่ยชั้นของดินเนาะ ชั้นของดินพวกนี้เกิดจาก กรวดเนาะแล้วก็ดินเนาะ เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยไอ้กรวด นะครับกับชั้นดินเนี่ยก็เกิดการเซ็ตหด แห้งเนี่ยค่อยๆแห้งนะครับ ค่อยๆนะถ้าเกิดว่าเกิดจากการเผาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเกิดแบบรวดเร็วนะครับจะแตกต่างนิดนึง ต้องใช้ ทักษะในการดูเนาะถ้าอย่างเงี้ยมันค่อยๆเกิดนะเหมือนขุนแผนบ้านกลางเลยนะชั้นๆอย่างเงี้ย เนี่ยกรวดอย่างเงี้ยตรงนี้เนื้อหยาบแต่ด้านหน้าถ้าเราดูดีๆนะ จะมีคราบกุนะครับเนาะคราบกุเนี่ยเทาๆเนี่ยขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ย ค่อยๆพิจารณาเนาะด้านหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกเป็นแร่นะครับแร่แล้วค่อยๆลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย เนื้อเหี่ยวๆแห้งๆ พระกุต้องเนื้อแห้งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ต่างๆเนาะ อันนี้ก็ต่อมาให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วกันนี่ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สมาธิใหญ่นะครับองค์ยอดเนาะนี่ ก็องค์นี้ ด้านหน้าท่านเนี่ยสีแดงๆเพราะมีชาตินะครับชาติเนี่ย นี่ เวลาพระไม่ได้ลงรักลงทองหรือลงชาติอย่างเงี้ยเราพิจารณาผิวได้นะครับเนี่ย ผิวเป็นผดเม็ดเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยครับแห้งเซ็ตตัวเนาะ ความคมนะครับนี่ จริงๆผมไม่อยากให้ล้างพระเนาะถ้าล้างสมมติว่าถ้ายังไม่ชำนาญเนาะเนี่ยพวกขี้ฝุ่นอย่างเงี้ย ไอ้ขี้ยุงอย่างพวกนี้ก็เป็นธรรมชาติที่ ค่อยๆก่อตัวบนผิวพระซึ่ง พวกนี้ใช้เวลาในการเกิดเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อพิจารณาแท้เก๊ได้อีกข้อหนึ่งนะครับไม่อยากให้ล้างเนาะนี่ ความคมเนี่ย ความลึกเนาะนี่ แล้วก็ด้านหลังนี่ครับด้านหลังเนี่ย นี่ อันเนี้ยองค์นี้ก็มีคล้ายๆดินเป็นชั้นๆนะครับเหมือนองค์ก่อนเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นรอยนะฮะเหมือนองค์สมัยองค์เนี้ย มักจะมีนะครับก็ต้องเอากาวแตะหรือว่าไม่ต้องแตะถ้าไม่เกิดมากก็ไม่ต้องกาวแตะก็ได้นะครับเนาะ วันนี้ก็ แนะนำนะครับเนาะพระสิบชาติ แต่ละพิมพ์แต่ละบล็อกกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ทักษะการดูพวกนี้เป็นค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่ ก็อยากให้เห็นพระเยอะๆนะครับเวลาเรา ดูหรือเห็นเราก็จะได้ห่างจากของเก๊เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นพิมพ์สมาธิใหญ่นะครับอีกองค์หนึ่งเนาะลงรักนะครับ นี่ ด้านหลังก็ถาชาติเนาะมีชาติเนาะนี่ นี่ครับจริงๆลักแบบนี้นะครับจะเป็นลักที่อายุ จะไม่เท่าองค์นี้นะนี่ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะเนี่ย อันนี้คือเดิมจากกุนะครับอันนี้ก็ลงนะอาจจะอายุน้อยกว่านะครับแต่ก็เป็นลักที่มีอายุหลักร้อยปีเหมือนกันนะองค์เนี้ย400-500อันนี้ก็อาจจะ100กว่าปีอะไรประมาณนั้นอาจจะลง ในยุคหลังๆแล้วนะครับนี่เนาะ แต่ก็เป็นลัก ก็จัดเป็นลักที่มีอายุเก่าอยู่ดีนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับ